สวัสดีครับพบกับผมวินรถตู้ รถตู้เกรด A ที่คุณมั่นใจกลับมาวันนี้พิเศษแน่นอนครับวันนี้เรามีรถตู้หน่วยงานน่าสนใจมานำเสนอนะครับคันนี้เป็นรถตู้หน่วยงานแท้ประวัติศูนย์เลยนะครับเปลี่ยนอะไหล่เช็คระยะเป๊ะๆทุกครั้งนะครับคันนี้อยู่ใน list ของความคุ้มค่าขอแนะนำ TOYOTA COMMUTER สามจุดศูนย์ ดีเซลปี สองพันสิบเจ็ด คันนี้เลขไมล์เพียง เก้าหมื่น เท่านั้นเองนะครับราคาสุดคุ้มเพียง เจ็ดแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท ก่อนจะไปชมตัวรถฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดรถตู้สวยๆคันถัดไปแน่นอนครับวินรถตู้ผมขายแต่รถตู้สวยผมขายแต่รถตู้เกรด A เท่านั้นนะครับคันนี้เรียกว่าเป็นหนึ่งใน list ของความคุ้มค่าราคาประหยัดนะครับคันนี้ป้ายแดงล้านสองแน่นอนนะครับวันนี้ซื้อกันในราคาพิเศษเลยครับขายให้ในราคา เจ็ดแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับใครกำลังมองหารถตู้คุ้มๆนะครับคันนี้ฟรีดาวน์ผ่อนประมาณ หมื่นห้าพัน โทรมาคุยกันเลยครับ ศูนย์ หก สี่ แปด สอง หก เจ็ด หนึ่ง หก ห้า วินเพชรยนต์ยินดีให้คำปรึกษาออกรถได้ทุกอาชีพออกรถได้ทุกจังหวัดทั่วไทยเรามีบริการไฟแนนซ์เซ็นถึงหน้าบ้านท่านเลยนะครับสะดวกสบายมากๆหรือจะเข้ามาทดลองขับพร้อมรับโปรโมชั่นพิเศษได้เลยเช่นเดียวกันนะครับเสรีไทย หกสิบแปด แยกหนึ่ง มีนบุรีกรุงเทพนะครับวินรถตู้คลังรถตู้ที่ใหญ่ที่สุดในย่านมีนบุรีเรียนเชิญทุกท่านเลยนะครับคันนี้นะครับเส้นสายรายละเอียดคุ้มค่าแน่นอนจะเป็นอย่างไรเรามาดูกันเลยนะครับไฟหน้านะครับชุดหน้านะครับแบบ Minor Change เรียบร้อยแล้วนะครับไฟหน้าแบบ Multi Reflector ไฟเลี้ยวข้างๆสวยๆนะครับชุดสปอตไลท์ไฟตัดหมอกมีมาให้กระจังหน้าโครเมียมสวยๆเดิมๆโรงงานพิมพ์นิยมใช้กันยาวๆโฉมนี้อยู่ในสภาพที่สวยสมบูรณ์นะครับไม่มีแตกไม่มีร้าวครบสมบูรณ์แบบนี้นะครับสีสันสวยงามลงตัวนะครับ โครงสร้างเดิมๆนะครับวินรถตู้ขายแต่รถตู้สวยขายแต่รถกู้คุณภาพเกรด A เรารับประกันโครงสร้างไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำตัวถังไม่มีตัดต่อไม่มีกลับสีเครื่องยนต์ไม่มีเปลี่ยนเล่มทะเบียนอยู่ครบสมบูรณ์ไม่มีชำรุดสูญหายมั่นใจได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับซื้อรถกับวินรถตู้คุณจะได้แต่รถตู้สวยๆหน่วยงานแท้ประวัติศูนย์เอาไปใช้กันนะครับมั่นใจได้เลยเดี๋ยวเราไปดูชุดหน้ากัน สภาพชุดหน้าสวยๆเดิมๆแบบนี้นะฮะเนี่ยฮะรถตู้เกรด A จากวินรถตู้นะครับ โครงสร้างเดิมๆนะครับน็อตไม่มีขันไม่มีไขซอกในสวยๆเดิมๆนะครับมั่นใจได้เลยซีลทางมะพร้าวอยู่ในสภาพสวยสมบูรณ์นะครับชุดหม้อพักต่างๆอยู่ในสภาพสมบูรณ์ไฟแท้ไฟหน้าเดิมแท้แน่นอนนะครับสติ๊กเกอร์มอกสวยๆเดิมๆเลยนะครับนี่ฮะตัว mark ต่างๆนะครับอยู่ในสภาพสมบูรณ์พร้อมใช้นะครับเนี่ยฮะสวยๆเดิมๆนะครับชุดอินเตอร์อยู่ในสภาพสมบูรณ์โอ้โหสวยงามมากๆนะครับชุดปั๊มเบรกต่างๆนะครับอยู่ในสภาพสมบูรณ์ mark เมิร์กยังอยู่ครบๆเลยนะฮะบริเวณน็อตฝากระโปรงเดิมๆนะครับไม่มีขันไม่มีไขแต่อย่างใด บริเวณซีลซิลิโคนต่างๆ บริเวณขอบฝากระโปรงนี่คือโครงสร้างเดิมๆ ไม่มีโดน ไม่มีชนมาแน่นอนนะครับสติ๊กเกอร์ warning ต่างๆเนี่ยฮะสวยๆ เดิมๆอันนี้ของแท้เดิมโรงงานนะครับ ฝากระโปรงเดิมแท้แน่นอน มั่นใจได้เลยนะครับคันนี้รถหน่วยงานแท้ประวัติศูนย์ดูง่ายนะครับดูง่าย กระจกเดิมแท้โตโยต้านี่ฮะกระจกเดิมแท้โตโยต้าไม่ไม่ข้ามแสนถือว่าใช้งานน้อยมากๆนะครับถือว่าใช้งานน้อยมากๆคันนี้เฉลี่ยวิ่งวันหนึ่งประมาณ สี่สิบ โลไม่เกินนะครับสวยงามคุ้มค่าลงตัวนะครับบริเวณสันเหลี่ยมคมด้านข้างนี่ฮะสังเกตง่ายนะครับรถตู้รถตู้แท้ดูง่ายครับนี่ฮะสันเหลี่ยมคมตรงๆสวยๆรถไม่มีการโดนไม่มีการชนข้างมาแน่นอนบริเวณล้อนะครับล้อชุดนี้ได้เป็นแบบล้อ standard โรงงาน เป็นล้อกระทะขอบ สิบห้า ยางปี ยี่สิบเอ็ด นะครับอยู่ในสภาพสมบูรณ์โช้คนะครับโช้คปีกยกปีกนกโช้คอัพต่างๆ อยู่ในสภาพสมบูรณ์นะครับที่สำคัญนี่ฮะตัว Sport Med Arc บริเวณคานเนี่ยฮะ บริเวณแชสซีนะครับสวยๆ เดิมๆไม่มีการโดนไม่มีการชนมาแต่อย่างใดนะครับเราดูทุกจุดนะครับเปิดเผยจริงใจนะครับให้ดูทุกซอกทุกมุมนะครับคุณจะได้มั่นใจได้ลูกค้าวินเพชรยนต์ลูกค้าวินรถตู้นะครับจากทั่วประเทศบางท่านไม่เคยมาดูรถเลยดูจากรีวิวมั่นใจนะครับเรียกว่าเห็นรถครั้งแรกก็ที่บ้านเลยเราสไลด์รถถึงหน้าบ้านท่านเลยคุ้มค่าสะดวกสบายมากๆนะครับนี่ฮะซื้อรถกับบริษัทที่เชื่อถือได้ไว้ใจได้นะครับคุณจะได้แต่รถสวยคุณจะได้แต่รถสภาพเยี่ยมไว้ใช้ช่วงนี้ high season ด้วยห้ามพลาดเลยนะครับเอาละไปกันต่อเลยครับ บริเวณด้านข้างประตูข้างนะครับเปิดออกมาตรงนี้ก็เรียกว่าสะอาดสะอาดสวยๆรถตู้หน่วยงานนะครับจะไม่โทรม จะไม่โทรมไม่ไม่มีรถตู้แบบทำทัวร์มานะครับวิ่งทัวร์ท่องเที่ยวมาโทรมๆไมล์เยอะๆอันนั้นเราไม่เอามาขายเลยเราขายแต่รถเดิมๆป้ายแดงนะครับมือเดียวป้ายแดงเป็นรถสัญญาเช่าจากหน่วยงานเท่านั้นนะครับไมล์น้อยๆสภาพคุ้มๆราคาประหยัดเนี่ยฮะวินรถตู้เท่านั้นนะครับขายรถตู้เกรด A สวยๆเดิมๆนะครับกระจกเดิมแท้โตโยต้าชัดเจน นะฮะซอกหน้าสวยๆนะครับซอกนี่ฮะน็อตไม่มีขันไม่มีไขไม่มีขยับแต่อย่างใดนะครับบริเวณขอบประตูสีสวยๆเดิมๆเลยนะครับสวยๆเดิมๆดูง่ายครับรถตู้สวยๆเดิมๆดูง่ายเนี่ยฮะ สีเดิมๆนะครับไม่มีการพ่นทับมาแต่อย่างใดหูกรอนเดิมๆ Sport Med Arc ยังอยู่ด้านข้างไม่มีการโดนชนมาแน่นอนแม้แต่บริเวณด้านหน้าเนี่ยครับข้างผู้โดยสารนะครับ Sport Med Arc จุดสังเกตเลยนะครับรถโครงสร้างเดิมๆนะครับจะไม่มีการโดนโดนชนและไม่มีการดึงตัวถังใหม่มาแน่นอนสีเดิมๆนะฮะเบาะคันนี้ได้เป็นเบาะผ้านะครับคันนี้ได้เป็นเบาะผ้า standard โรงงานคอนโซลสะอาดสะอาดใสๆใหม่ๆเงาๆแบบนี้เลยโอ้สวยงามมากๆสวยงามมากๆนะครับจุดสังเกตอีกจุดหนึ่งนะครับบริเวณด้านบนนะครับบริเวณด้านบนตรงรางน้ำนะครับจุด Sport Med Arc เนี่ยฮะเป็นจุดสังเกตตาเปล่าได้เลยนะครับมองด้านนอกรถก็รู้นะครับว่ารถตู้เดิมๆสวยๆแท้ตาเปล่าดูง่ายนี่ฮะ เรียงตัวสวยๆนะครับตัว Sport Med Arc จุดสังเกตนะครับ รถไม่มีการโดนชนข้าง พลิกตะแคงคว่ำมาแต่อย่างใดเนี่ยฮะเรียงตัวสวยๆ สังเกตได้จากจุดรางน้ำนะครับ ถัดมาก็จะเป็นจุดนี่ฮะจุดเชื่อมตัวถัง จุดเชื่อมตัวถังด้านข้างเนี่ยครับ สวยๆ เดิมๆแบบนี้เลยเนี่ยฮะวินรถตู้ขายแต่รถตู้สวยขายแต่รถตู้เดิมๆนะครับ เดิมๆสภาพแท้เดิมโรงงานนะฮะอ่ะเดี๋ยวเราไปดูเครื่องยนต์กัน บริเวณเครื่องยนต์โอ้โห เปิดออกมาสวยใสใหม่กริบนะครับ อยู่ในสภาพสมบูรณ์ mark ต่างๆนะครับ อยู่ในสภาพสมบูรณ์ ไม่มีหยดไม่มีเยิ้มนะครับ บริเวณเครื่องยนต์เนี่ยฮะแห้งๆ สวยๆ เดิมๆ สวยงามมากนะครับ คันนี้ไมล์เจ็ดไมล์ไมล์เก้าหมื่นนะครับ เฉลี่ยวิ่งวันหนึ่งประมาณ สี่สิบ โล บริเวณตะเข็บด้านข้างนะครับ ด้านข้างของห้องเครื่องนะครับนี่ฮะจะมี spot เม็ดอาร์คอยู่นะครับ เรียงตัวสวยๆ หมายความว่ารถไม่มีการโดนชนดัดแปลงเครื่องยนต์แชสซีต่างๆนะครับ สวยงามลงตัวแบตเตอรี่อยู่ในสภาพสวยพร้อมใช้ ที่สำคัญแผ่นเพลทนะครับ คันนี้เดือนกันยาปี สิบเจ็ด นะครับ ชัดเจนไม่มีขันไม่มีไขไม่มีแกะ mark เมิร์กต่างๆนี่ฮะ เดิมๆ ไม่มีขยับเขยื้อนแต่อย่างใด โอ้โห สวยเดิมมากๆนะครับ ซื้อรถกับวินรถตู้นะครับ ไม่ต้องลุ้นนะครับ ไม่ต้องลุ้นเอารถสวยๆ เดิมๆ ไปใช้กันนะครับ รถตู้ราคาถูกๆ ในตลาดมีครับ ยอมรับนะครับ แต่ที่ลูกค้าของวินรถตู้เยอะเนี่ยนะครับเขาซื้อด้วยความมั่นใจนะครับ ซื้อด้วยความเชื่อมั่นนะครับ และสบายใจว่าได้รถตู้สวยๆ ไปใช้ไม่ต้องลุ้น ไม่ต้องลุ้นเลขไมล์เยอะ ไม่ต้องลุ้นเกี่ยวกับเรื่องการซ่อมนะครับ ได้รถตู้หน่วยงานสภาพเดิมๆ แท้ๆ โรงงาน จะเอาไป custom จะเอาไปแต่ง จะเอาไปดัดแปลงว่ากันไปนะครับ แต่ที่สำคัญพื้นฐานต้องเดิมเท่านั้นนี่ฮะ เบาะเดิมๆนะครับ เบาะสี่แถว เบาะเดิมโรงงานเลยนะครับ เบาะเดิมโรงงาน Safety Belt แทบจะไม่ได้ใช้เลยนะครับน็อตน็อตเบาะนะครับ ไม่มีขยับไม่มีเขยื้อนเดิมๆเลยครับนี่ฮะเดิมๆเลยนะครับ เบาะเรียบๆตึงๆ เบาะเดิมโรงงานนะครับเนี่ยฮะเบาะเดิมโรงงาน สี่ แถวด้านหลัง สิบห้า ที่นั่ง รับส่งนักเรียนสบาย รับส่งผู้โดยสารสบาย เดินทางกับครอบครัวไม่ต้องเป็นห่วงเลยนะครับ มั่นใจได้ headroom สวยๆ สะอาดสะอาดแบบนี้ เราเน้นเดิมนะครับ สภาพเดิมๆ ที่เหลือคุณลูกค้า เอาไป custom เอา เอาไปตกแต่งเพิ่มเติมเอา บางท่านตอนนี้ กระแส camper van มาแรง ก็ซื้อไปทำเป็น camper van ได้นะครับ แต่ที่สำคัญคือได้รถในสภาพน้องๆ ป้ายแดงในราคาถูกกว่าครึ่งหนึ่งนะครับ นี่แหละฮะเสน่ห์ของวินรถตู้นะครับ คุณจะได้แต่รถตู้สวยๆ ไว้ใช้นะครับ รถตู้หนักใช้งานหนักรถตู้สาธารณะเราไม่เอามาขายเลยเนี่ยฮะโครงสร้างเดิมๆบริเวณด้านข้างกระจกนะครับนี่ฮะสวยๆเดิมๆแบบนี้นะครับ ไม่มีการโดนชนข้างมาแน่นอนมั่นใจได้เนี่ยฮะสวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับ เรียงตัวสวยๆ spot เม็ดอาร์คโอ้โห สวยงามมากนะครับ สวยงามมากพื้นเดิมๆสวยๆนะครับ พื้นเดิมโรงงานสวยๆเบาะเดิมๆโรงงานทุกตัวนะฮะมั่นใจได้เลยนะครับ ซื้อรถกับวินรถตู้ คุณจะได้แต่รถตู้สวยๆไว้ใช้เท่านั้นนะครับ บริเวณฝาเนี่ยฮะประตูด้านข้างเห็นไหมฮะ spot เม็ดอาร์คเรียงตัวสวยๆเลยเนี่ยครับเรียงตัวสวยๆเลยโอ้โห สวยงามมาก สวยงามมากครับนี่ฮะ ใครหาอยู่นะครับรถตู้คันนี้ฟรีดาวน์ผ่อน หมื่นห้าพัน ฟรีดาวน์ผ่อน หมื่นห้าพัน เท่านั้นนะครับรายได้ สามหมื่น ขึ้นไป ซื้อคนเดียวจบเลยครับพ่อค้าแม่ขายพนักงานข้าราชการรัฐวิสาหกิจต่างๆนะครับอาชีพอิสระอาชีพรับเหมาพ่อค้าแม่ค้าออนไลน์นะครับอยากได้รถตู้ไว้ใช้โทรมาคุยกันครับรายได้ สามหมื่น ขึ้นไปนะครับตรวจสอบได้นะครับโทรมาคุยกันทักมาคุยกันเลยนะครับออกรถได้ทั่วประเทศด้วยนะครับมั่นใจได้เรามีไฟแนนซ์เซ็นถึงหน้าบ้านท่านเลยนะครับสะดวกสบายสุดๆนะ คันนี้นะครับกระจกเดิมแท้โตโยต้าแน่นอนชัดเจนนะครับกระจกเดิมแท้โตโยต้าแน่นอนทุกบานนะครับสวยๆเดิมๆเลยสวยๆเดิมๆเน้นแท้เน้นเดิมนะครับผมสบายใจด้วยในการขายรถนะครับถ้าขายรถแท้รถเดิมให้ลูกค้านะครับลูกค้าได้ไป ก็จะได้รถดีๆสวยๆไว้ใช้คุ้มๆนะครับเนี่ยฮะมั่นใจได้เลยไฟท้าย two-tone นะครับไฟท้าย two-tone กระจกมองท้ายใบก้านปัดน้ำฝนไฟเบรกดวงที่สามมีมาให้เหมือนเดิมนะครับเปิดออกมาด้านหลังนะครับตรงนี้ปั๊บ เนี่ยฮะโอ้โหสวยๆเดิมๆเบาะเดิมนะครับอันนี้เบาะเดิมโรงงานเบาะเดิมแท้โรงงานแน่นอนนะครับสวยงามลงตัวสุดๆนะครับเนี่ยฮะเบาะเดิมๆ ตรงนี้พับได้นะครับเบาะด้านหลังชุดหลังนี่เราจะพับขึ้นไปได้นะครับพับซ้ายพับขวาขึ้นไปวางของเพิ่มเติมได้เลยอันนี้ custom ได้ถือว่าดีมากๆคันนี้นะครับไฟเดิมแท้โรงงานแน่นอนไทยโคอิโตะชัดเจนนะฮะบริเวณท้ายนะครับบริเวณท้ายรถสปอร์ตเมดอาร์คเรียงตัวสวยๆเห็นไหมฮะเรียงตัวสวยๆเลยไม่มีการโดนชนมาแน่นอนนะครับท้ายไม่มีการโดนชนมาแน่นอนฝาท้ายเดิมๆไม่มีเปลี่ยน ฝาท้ายเดิมๆปั๊ม อาร์ ไม่มีเปลี่ยน ท้ายนะครับนี่ฮะสปอร์ตเมดอาร์คเรียงตัวสวยๆนะครับรถตู้แท้ดูง่ายดูตาเปล่าได้เลยนะครับเนี่ยฮะสวยงามลงตัวที่สำคัญเนี่ยฮะจุดจ่ายตังก็คือตรงนี้นะครับสปอร์ตเมดอาร์คต้องมี หกจุดสามสี่ ด้านในนะครับด้านในห้า นะครับแล้วก็ริมซ้ายหกนี่ฮะ จุดจ่ายตังค์นะครับคล้ายๆพระเครื่องเลยนะฮะถือว่ารถเดิมแท้ดูง่ายนะครับรถเดิมแท้ดูง่ายคันนี้ใครมองหาอยู่นะครับรถตู้สวยๆเดิมๆคันนี้ฟรีดาวน์ผ่อน หมื่นห้าพัน นะครับฟรีดาวน์ผ่อน หมื่นห้าพัน รายได้ สามหมื่น ขึ้นไปซื้อคนเดียวจบเลยนะครับใครสนใจทักมาด่วนเลยครับศูนย์ หก สี่ แปด สอง หก เจ็ด หนึ่ง ห้า เอารถตู้สวยๆคันนี้ไปใช้กันคุ้มค่าแน่นอนคันนี้คุ้มค่าแน่นอนนะครับใครมองหาอยู่นะฮะรถตู้คันนี้เป็นรถตู้หน่วยงานประวัติศูนย์แท้ๆนะครับเช็คระยะเป๊ะๆหมื่นโลเข้าศูนย์เป๊ะๆเปลี่ยนอะไหล่สิ้นเปลืองแท้ศูนย์เท่านั้นมั่นใจได้เลยนะครับที่มาที่ไปตรวจสอบได้เลย กระจกเดิมแท้โตโยต้าแน่นอนครับบริเวณคนขับเปิดออกมาตรงนี้นะครับ แผงข้างแผงข้างเป็นไวนิลขึ้นรูปกระจกไฟฟ้าปรับออโต้คนขับหนึ่งบานเซ็นทรัลล็อกล็อกกระจกมีมาให้มือเปิดสีดำช่องวางแก้วน้ำซอกหน้านี่ฮะน็อตไม่มีขันไม่มีไขไม่มีขยับแต่อย่างใดบริเวณขอบประตูสีไม่มีเนี่ยฮะสีไม่มีละอองเนียนเรียบเสมอกันสีสวยเดิมนะครับสีสวยเดิมๆเลยนะครับหูกรอนอยู่ในสภาพสมบูรณ์ไม่มีขันไม่มีไขไม่มีแงะแกะเก่าบริเวณสติ๊กเกอร์ตรงนี้นะครับ warning จุดสังเกตนะครับตรงนี้ก็จะมีสปอตเวทอาร์คนะครับอยู่สีเราจะเป็นสีธรรมชาติตรงนี้นะครับธรรมชาติขึ้นลงนะครับคนขับนะครับคนขับสไลด์ขึ้นสไลด์ลงตรงนี้ต้องเป็นธรรมชาติเราจะไม่มีการไปสาดสีเพิ่มตรงนี้แต่อย่างใด ปล่อยไปตามธรรมชาติเดิมๆแบบนี้เลยนะครับ ซื้อขายสบายใจต้องวินรถตู้เท่านั้น บริเวณรางน้ำฝั่งขวาเนี่ยฮะ โอ้โห สวยๆเดิมๆนะครับน็อตสปอตเม็ดอาร์คนะฮะตัวสปอตเม็ดอาร์คเห็นไหมฮะเรียงตัวยาวๆสวยๆนะครับรถไม่มีพลิกตะแคงทั้งซ้ายและขวา มั่นใจได้เลยนะครับ สันเหลี่ยมคมตัวรถนี่ฮะแนวตรงเป๊ะ แนวตรงเป๊ะๆเลยนะครับนี่ฮะ สวยเดิมแน่นอนนะครับ รถตู้สวยๆแท้ดูง่าย เอาละไปดูข้างในกัน คันนี้พวงมาลัย standard โรงงานได้แอร์แบ็กคู่หน้ามาให้เรียบร้อย อยู่ในสภาพสมบูรณ์นะครับ ไม่แตกไม่กรอบแต่อย่างใดนะฮะสวยๆเดิมๆ คันนี้เลขไมล์ เก้าหมื่นสามพัน นะครับ แน่นอนครับ รถปีคันนี้รถปี สิบเจ็ด นะครับ เฉลี่ยวิ่งวันหนึ่งประมาณ สี่สิบ โลแน่นอน มาตรฐานเลยนะครับ มาตรฐานเลย คันนี้กระจกข้างก็เรียกว่าปรับแบบไฟฟ้านะครับ ปรับพับข้างไฟฟ้าให้เรียบร้อยนะครับ บริเวณคอนโซลด้านหน้าเนี่ยครับใหม่ๆ ใสๆ ปิ๊งๆ แบบนี้เลยฮะนี่ฮะสวยๆ ปิ๊งๆ เลยโอ้โห สภาพน้องๆ ป้ายแดง สภาพน้องๆ ป้ายแดงเลยครับคันนี้นะฮะใครมองหาอยู่คุ้มค่าแน่นอน คันนี้คุ้มค่าแน่นอน คู่มือสำเนาครบๆ คู่มือสำเนาครบๆเลยนะครับ วิทยุพลาสติกยังไม่ได้แกะเลย อันนี้เดิมโรงงานเลยครับ วิทยุติดมาจากโรงงานให้เลยนะครับแอร์เป็นแบบแอร์ manual ปรับได้ สี่ ระดับ ตัว control นะครับ ตัว control แอร์กับไฟด้านหลังมีมาให้นะครับ ช่องที่เขี่ยบุหรี่มีมาให้ เกียร์ได้เป็นเกียร์แบบ manual ห้า speed นะครับ เครื่อง สามพัน ห้า speed เหลือเฟือ ขึ้นเขาสบายๆนะครับ คันนี้ประหยัดน้ำมันด้วยนะฮะ เบรกมือก็เป็นแบบก้านดึง บริเวณด้านข้างช่องเก็บของต่างๆนะครับ ตรงนี้ก็เป็นพนักพิง หนึ่ง ตัวนะครับ เก้าอี้ หนึ่ง ตัวก็จะวางของวางของเซ็นเอกสารได้สะดวกสบายนะครับ ตรงนี้มาตรฐานเลย กระจกก็ได้เป็นกระจกปรับลดแสง manual นะครับ แล้วก็ตัวที่บังแดดนะครับ ที่บังแดดไฟต่างๆนะครับ อยู่ในสภาพสมบูรณ์ พร้อมใช้ อยู่ในสภาพสมบูรณ์พร้อมใช้นะครับ คันนี้ใครได้ไปคุ้มค่าแน่นอน เอาไป custom เอาไปต่อยอดธุรกิจต่างๆนะครับนี่ฮะสวยงามลงตัวนะครับ สวยงามลงตัวเบาะเดิมแท้แน่นอนบางตัวผมเชื่อว่าน่าจะไม่ได้มีใครนั่งด้วยซ้ำนะครับนี่ฮะสวยงามมากๆนะครับ เบาะเดิมโรงงานหลังคาเดิมๆเดิมทุกอย่างครับ เราเน้นเดิมๆเราเน้นโครงสร้างเดิมๆนะครับ คุณลูกค้าเอาไปต่อยอดเอาไป custom กัน ในราคาคุ้มค่าสุดๆ ที่สำคัญสภาพน้องๆ ป้ายแดงแบบนี้ ห้ามพลาดเลยนะครับ ใครสนใจทักมาด่วนเลยครับ สำหรับท่านที่กำลังมองหารถตู้สวยๆ ไว้ใช้งานแนะนำคันนี้เลยครับ TOYOTA COMMUTER สามจุดศูนย์ ดีเซล ปี สองพันสิบเจ็ด คันนี้เลขไมล์เพียง เก้าหมื่น เท่านั้นเอง เฉลี่ยวิ่งวันหนึ่งประมาณ สี่สิบ กิโล ราคารถใหม่ป้ายแดงล้านสอง วันนี้วินรถตู้จัดให้เลยครับ กับราคาพิเศษเพียง เจ็ดแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับ เจ็ดแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น คันนี้ฟรีดาวน์ผ่อน หมื่นห้าพัน รายได้ สามหมื่น ขึ้นไปซื้อคนเดียวจบเลยครับ พ่อค้าแม่ขายพนักงานข้าราชการรัฐวิสาหกิจต่างๆ อาชีพอิสระอาชีพรับเหมาพ่อค้าแม่ค้าออนไลน์ อยากได้รถตู้ไว้ใช้โทรมาคุยกัน ทักมาคุยกันเลยครับ ศูนย์หกสี่ แปด สอง หก เจ็ด หนึ่ง หก ห้า เบอร์นี้ add ไลน์ได้ด้วย ทักมาคุยกัน โทรมาคุยกัน คันนี้นะครับ มาทดลองขับพร้อมรับโปรโมชั่นดีๆ เพียบเลย ออกรถตอนนี้นะครับ เรามีโปรโมชั่นพิเศษให้ด้วยนะครับ ใครสนใจทักมาด่วนเลยนะ ขอบคุณสำหรับการติดตาม ขอบคุณสำหรับการรับชมสำหรับรถตู้สวยๆ คันถัดไปจะเป็นรุ่นไหนนั้นฝากติดตามกันด้วยสำหรับวันนี้วินรถตู้ไปแล้วครับ สวัสดีครับ